สวัสดีลูกค้าลานเล็บบูซูเปอร์ไบค์ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับเซลมินฮาเล่มือ2พระราม 5 อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะมินมีรถที่เพิ่งเข้ามาอีกหนึ่งคันค่ะ เป็นรถในตระกูล Softail ที่มีรูปลักษณ์แบบดุดัน แล้วก็ทันสมัยมากๆนะคะ กับ Harley Davidson Fat Bob รถปี 2022 ค่ะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับสีเทาแลมโบมีชื่อสีว่า Gunship Gray ค่ะ เครื่องยนต์ 114 CUBIC หรือ 1,868 CC นะคะ สเปคคันนี้เป็นสเปค MY ประกอบไทยค่ะ เพจด้านข้างแปะไว้ Factory HDMC Thailand Limited นะคะ รหัสโมเดล FXFBS นั่นเองค่ะ สำหรับถังน้ำมันนะคะ บรรจุน้ำมันได้ 13.2 ลิตร ถังน้ำมันไม่มีรอยบุบหรือรอยขีดข่วนเลยค่ะ ตัวเรือนไมล์เป็นทรงกลมเดี่ยวนะคะ อยู่กลางถังค่ะ เลขไมล์คันนี้ เลขไมล์หลักพัน 9,620 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สภาพรถคือใหม่มากๆนะคะสำหรับรายละเอียดของแต่งนะคะ มาพร้อมกับกรอง Stage1 ค่ะ 114 CUBIC จูน Direct Tune แล้วก็เป็นท่อนะคะ 2 ออก 1 ของ Vance and Hines ค่ะ ด้านหน้านะคะ พักเท้าคนขี่นะคะ เป็นของ Crossthread ค่ะ สีแดง แคชบาร์ด้านหน้าเป็นของ Custom Bike นะคะ บังโคลนหน้าหลังสีเดียวกับตัวรถเลยค่ะ เป็นสีเทาแลมโบ Gunship Gray นั่นเองนะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าทรงเหลี่ยมค่ะ LED ส่องสว่างยามค่ำคืนได้อย่างเพียงพอแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้ หน้าตารูปโฉมก็คือทันสมัยสุดๆนะคะสำหรับรุ่น Fat Bob คันนี้จะเป็นโช้คหัวกลับแล้วก็มาพร้อมกับดิสเบรกคู่ด้านหน้าค่ะสำหรับแฮนด์นะคะ สูง 10 นิ้ว ตุ๊กตาแฮนด์ Run Stock ค่ะ แล้วก็แฮนด์เป็นแฮนด์ FLY มือเบรกมือคลัตช์เป็นของ ELITE ค่ะ และปลอกแฮนด์เปลี่ยนมาแล้วเป็นของ HART♠LUCK ค่ะ ชุดประกับทุกอย่างนะคะ ยังสมบูรณ์ค่ะ ฝาครอบกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีแม้แต่รอยน้ำมันกระชอกเลยค่ะ สติกเกอร์คำเตือนก็ยังติดอยู่ด้วยนะคะ สายหัวเทียน Screaming Eagle สีส้มค่ะ คันเกียร์เป็นของ Run Stock และท้ายสั้นนะคะก็เป็นของ Run Stock เช่นกันค่ะ รถปี 2022 นะคะ เลขเกียร์ 22 ค่ะ คันนี้สภาพรถคือใหม่มากๆค่ะ สภาพสวยเลยทุกจุดนะคะ ไม่มีตำหนิใหญ่เลยค่ะสำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวการผ่อนเดี๋ยวมิ้นมาลงไว้ให้ใน description ด้านล่าง ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อตามรายละเอียดด้านซ้ายมือล่างนะคะ บ๊ายบาย